วันนี้เราทำยำมาม่า กันนะคะ แต่ว่าเราไม่ทำธรรมดาเราจะ
จะโดนปิดประสาทสัมผัสอย่างละหนึ่ง
แต่ถ้าปิดปากน้ำหนึ่งอ่ะเทปนี้เงียบเลยนะ โมบายพูดดังเลย
อุ้ยยังไม่ได้ล้างมือเลยอ่ะ ถ้าไม่ใช่แล้วมึงจะสั่งมาทำไม ห้ามหั่น
มือมึงใช้ไม่ได้
อะไรวะ ไม่ไปไหนอ่ะ โอ๊ย
เปิดคลิปด้วยความสดใสดูแล
หน้าตาแบบนี้มาทำอะไรกันหรือ
เวลาเราไม่ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
อ๋อลืมยินดีนะ
โอเคยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
Sertist Channel
ยินดีเข้าสู่ครัวนรกนะคะ
ยังไม่ได้ร
มันมีชื่อรายการหรือเปล่าอ่ะ
หด
หดหู Cooking EP เท่าไหร่ไม่รู้
ใช่คือชื่อรายการคือแบบ
เราจะไม่เก่งไม่กาดขึ้นก่อน
เป็นชื่อช่วงเป็นชื่อ
อย่างเป็นทางการแล้ว
Cooking
จะหดหูตลอดไป
ครั้งนี้เราจะทำให้หดหูกว่าเดิม
ใช่ เรารู้แล้วว่าจริงๆเราเป็นคนหดหู่อยู่แล้ว เราต้องทำให้มันดูแย่ไปเลย
ใช่ใช่หดหูจริงเนี่ยกว่าจะมันเนี่ยตรงเนี้ย
ใช่นะ เช้าความไป
วันเนี้ยมื้อเที่ยงแล้วตอนเนี้ยมื้อเที่ยง
มื้อเที่ยงเลยวะ
เที่ยงคืนเลยตอนเนี้ยมื้อเที่ยง
กันที่วง1 ทุ่มจากนั้น1 ทุ่มมาถึง2
2 ทุ่มนิด
ก็นั่งดูทีวีกันเพราะวันนี้เหนื่อยขอพักก่อนก็นั่งดูทีวีกินข้าวจนถึงกี่โมง4 ทุ่ม
4 ทุ่ม 3 4
4 ทุ่มอุ้ยสั่งของมาทำกันไหม
สั่งอะมันได้5 ทุ่มแล้วมันเหลือเวลาชั่วโมงกว่า
เราเลยฆ่าเวลาด้วยกันไลฟ์ TikTok
TikTok ไลฟ์เสร็จเอามาทำแล้วกันก็จัดโต๊ะ
เรียบร้อย
กำลังจะกดอ่านละมานั่งทวนรายการไม่ต้องซื้อ
อันนี้มีนะคะนี่มีนะคะ
ไม่มีพริก
สิ่งที่สำคัญที่สุด
ไม่มีพริกเราจะแซ่บได้ยังไง
เพราะวันนี้เราจะทำยำ
เป็นไงล่ะอาหารตอนเที่ยงคืนเลิศเกินแก
วันนี้เราทำยำมาม่า กันนะคะ
เหินเพื่อ
เกือบจะหลบ เกือบจะหลบแต่พุ่งใส่ดีกว่า แต่ว่าเราไม่ทำธรรมดาเราจะทำยังไงคะ
เอ้ยมีตาหูจมูกปากเนี่ยไม่ทำ
เราจะใช้อะไร
เราเก่งกาจกว่านั้น
ใช่
เราทุกคนอาจจะโดน
โดน
ปิดอย่างละหนึ่ง
ปิดประสาทสัมผัส
คุณ จะโดนปิดประสาทสัมผัสอย่างละหนึ่ง
ค่ะ
คุณอาจจะโดนปิดตา
ค่ะ
คุณอาจจะโดนปิดปาก
ค่ะ
คุณอาจจะโดนมัดมือ
ค่ะ
คุณอาจจะโดนปิดหู
นี่ดึกแล้วนี่อย่างนี้แหละ
อย่างนี้เลย
จะได้มี energy นะ
อ่ะก็เลยจะสุ่มกันก่อนไหมว่าใครโดนปิดอะไร
เราเลยมีแอปนะคะ
สุ่มอ่ะใส่ชื่อไปใช่ปะ
ใส่แล้ว4 ท่าน
คนแรกจะปิดอะไรก่อนปิดหูไหม
ปิดหูเป็นหู
อ่ะปิดหูก่อนนะ
สนับสนุนโดย
คนที่จะได้ปิดหูก็คือฉันว่าฉันอยากปิดหูนะ
จริงเหรอ
หนูอยากมัดมือ
ฉันก็กับมัดมือ
หนูอยากกลับบ้านเลย
อยากปิดตา
โอเคคนที่จะได้ปิดหูก็คือ
โมบายค่ะ
ไม่ถูกต้องโมบายค่ะ
ก็นั่นแหละโอ้ต้องทำมาดิ
นั่ง
ไม่แต่เดี๋ยวมีเพื่อนที่จะมาช่วยหนูได้ไง
อ๋อคือคนอื่นๆอ่ะต่อไปปิดอะไร
เปิดโทรศัพท์
ปากปิดปาก คุณได้ก็จะปิดปาก เดี๋ยวคุณรับปากความรักจากใคร
แต่ถ้าปิดปากน้ำหนึ่งอ่ะเทปนี้เงียบเลยนะ อย่าขอให้อย่าเป็นน้ำหนึ่งให้น้ำหนึ่งมันพูดต่อไป
น้ำหนึ่งค่ะ
สรุปแล้ว
โอเค
ปิดปาก
คนที่จะได้โดนปิดปากก็คือ
อย่าบอก จบแล้วเทปนี้ ออกแล้ว
เดี๋ยวคุณรับปาก
ไม่ค่ะเขาไม่ได้เป็น main vocal เขาเป็น main dance ค่ะ
เป็น main dance เป็น main dance
โอเคต่อไปคนที่จะได้ปิดตา คนที่จะได้ปิดตาก็คือ
ฉันต้องเปิดเพลงนางยายแหลมได้ปะ
ปูเป้
โอเคเป็นไรคนถ่ายวิดีโอตัวเองปิดตา สรุปนะคะ คนที่จะได้ปิดตาก็คือแก้วโมบายปิดหูหนึ่ง
ปิดปาก
เงียบไปดิ
เออเทปนี้ก็เงียบเลยดิ
ไม่เป็นไรมันไม่เป็นไร
อ่ะแล้วก็ปูเป้มัดมือคือไม่ต้องทำสมใจ
เย้
เลิศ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 
ไปฉันหั่นผักเองเพื่อน
โอเค
ปิดตาเหรอ
หันผักนะอย่าหันนิ้วนะมือเขียวเลยนะ
เออ
ไป
ไปจ้ะ ตอนนี้ไม่ได้ยินแล้
ๆพูดดังมาก
ว
ได้ยินไปยันหน้าอนุสาวรีย์อะตอนนี้
อ่ะโอเค ตอนนี้พวกเรามีอุปกรณ์การแบบว่าปิดประสาทสัมผัสของเรา
ได้ยินปะ
ได้ยิน
ได้ยินปะ
ได้ยินค่ะ
ไม่ได้ยินแล้วโอเค
หยุดพูด
พูดอะไร
โอเค
โอ้ยยังไงก็ไม่รู้
ปิดตา ปิดจมูก ปิดปาก เก็บมือพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำยำมาม่ากัน
ไม่มึงไปมัดตาพี่แก้วก่อน
ไม่เดี๋ยวมาเองเดี๋ยวตาบอด
โอ้โหมันแรงเลย
ลูกกระตาหยุดพูด
หยุดพูดหยุดพูดใส่แมสแล้วต้องหยุดพูดเลย
เอาจริงฉันอะไม่ได้ปิดปากแต่พูดไม่ได้เราไม่รู้เรื่องเลย
พูดเบา
เฮ้ยอยากให้พูดเบาๆอยากให้
ๆกูบอกให้พูดเบาๆพูดเบา
อยากให้เพื่อนได้ใส่เพลงนี้ เพราะว่ารู้สึกว่ามันตลกมากเลย
ๆตอนนี้ฟังเพลง
ชอบไหมอะ
ฟังเพลงอะไร
อันนี้ดังมากอันนี้ดัง
ดังมาก
โอเคพร้อมแล้วเราต้องฉันต้องทำอะไร
อะยังไงยังไงต่อ
หนูจะเปิดสูตรหนูจะเป็นคนดูสูตร ใครจะทำหน้าที่ลวกเส้น
โอ้ no no not me
เอาน้ำหนึ่งลวกเส้น
อะไร ฉันเหรอ ฉันลวกเส้นเหรอ
ไม่ใช่
ใครจับกูเนี่ย
น้ำหนึ่งจับอะไรพี่มาอยู่ตรงนี้มาอยู่ตรงนี้อันนี้นี่ มันมีคนต้องทำลวกเส้นหนึ่งแล้วก็ทำน้ำยำหนึ่งแล้วก็ ลวกเส้นกับ ลวกไอ้พวกไส้กรอกอะไรลวกด้วยกันนะแล้วก็ ทำ น้ำยำหั่นผักล้างผัก
ฮะฉันหั่นผัก หั่นผัก
ไม่อันนู้นอ่ะอันนู้นลวกอันนู้นอ่ะคนเดียวพอ โอบายโอบายลวกอันนู้นและอันนี้น้ำหนึ่งกับพี่แก้วมาทำน้ำยำนี้ด้วยกัน
ฉันช่วยเธอได้ไหม
พี่ต้องไปล้างผักไง
โอเคเอาผักมาล้าง
มึงเอาผักใส่ถ้วยนี้ให้พี่แก้ว แล้วก็เดี๋ยวอะไรอะไรอะไรยังไม่มีอะไรให้จับอย่าเพิ่งจับ
เฮ้ยมีคนโทรมา
เอ้า
ใครโทรมา
ตีหนึ่งเหรอ กดว่างไปก่อน
ทำไงอ่ะกดนี้เหรอ
เออ
หุ้ย
อะไร
มันรับแล้วอ่ะ ฮัลโหลค่ะปิดสายก่อน
ฮัลโหลเธอวางก่อนนะ
ใครไม่รู้โทรมา
ขอบคุณนะเพื่อน
เออพูดแบบเป็นกันเอง
ไม่ใช่อาจจะไม่ได้เธอเขาเป็นผู้บริหารลูกค้าที่ไหนด้วย
ไม่รู้เธอไปก่อนสนิทยกไปแล้ว
อันนี้คือผัก
ยางหมดยางหมดยังไปล้างเลยล้างเลย
เอา
เจ๊หั่นเจ๊หั่นไส้กรอกเลยหั่น พอดีคำพอดี
ใหญ่ไปปะ
หนู
เพลงมันมากอ่ะ
หนูใช้อะไรไม่เป็นหรอ ใช้ตะเกียบ
อ๋อต้องรออันนี้ใส่เข้าไปในนี้ใช่ไหม
ไม่มึงต้มน้ำเลยเออ
รอน้ำเดือดก่อน
เออ
จ้าของแท้
เอ้ยมึงหั่นดิ หั่น
อุ้ยเสร็จตีสามเรียกผมว่าไอ้จ้าบ
โอเคฉันพร้อม
ฉันมีมีดอีกอันหนึ่งนะเอาปะ
เออมึงหั่นดิมึงหั่นดิ
โอเคฉันพร้อมล้างผักแล้ว
นี่มึงหั่นนี่
หั่นยังเปลี่ยนกันได้ไหมอ่ะ อันนี้มันไม่คมอ่ะ
หั่นสเต็ก
อะไรวะ หั่นยัง
เออ สี่
สองส่วน
หั่นยังไงอ่ะ
นี้อัน
อันนี้ไม่เห็นช่วยจะทำเลยอ่ะ
ก็คุณทำไม่ได้อ่ะ
ไอ้ปาก แกะ แกะดิเอาไปแกะดิ
โมบายพูดดังมาก
อุ้ยยังไม่ได้ล้างมือเลยอ่ะ
อีดอกคนจะมาเคาะห้อง
ไม่ โอ๊ยมีนาทีไส้กรอกอะเขาผ่าออกไม่ได้อ่ะ มันยัง เอาระวังมือนะครับ
เพื่อนฉันล้างอะไรอยู่บ้างวะเนี่ย
ล้างจาน ล้างจาน
นี่ไม่ได้ล้างผักเลยมั้งอะ โอเคเสร็จ
ไม่เป็นไร ขอล้างเลยนะ
อะไรอะไรไม่ต้องทำเหรอไม่ต้องแก่เหรอ อะไร ไม่
ใช้
ใช้
ไม่ใช้
ถ้าไม่ใช้แล้วมึงจะสั่งมาทำไม
ห้ามหั่น
มือมึงใช้ไม่ได้
อะไรวะ ไม่ไปไหนอะ
โอ๊ย แกะนี่แกะ
เฮ้ยตรงนี้อันตรายอันตรายมีดเอาไปล้าง
แกะอันนี้ แกะอันนี้
แกะอันนี้เหรอ
ไม่ได้
ให้ทำอะไรต่อเนี่ย
ไม่มันแกะง่าย
แกะไม่เป็นอ่ะต้องล้างมือ
เฮ้ยมาม่าเดี๋ยวค่อยลวกเดี๋ยวอืด
หั่นผักหั่นผัก
คุณดัง
หั่นยังไงวะ
คุณดังชิบหาย
หั่นอีกเหรอ
คุณดังชิบหาย
โอ้ยเพลงอะไรเนี่ยไม่สุภาพเลย ว้าย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
น้ำตาไหลอะค่ะโมบายอะดูดิ
มึงหั่นอะไรออกนอกเขียงหมดแล้วเนี่ยไส้กรอกมึงอะ หนู
อะไร
ไส้กรอกออกนอกเขียงหมดแล้ว
เยอะไปแล้ว
ไม่ใช่
มันหล่นพื้นอะ มีผมติดมัน อะไร
มึงเอาไปทิ้งสิมึงจะเอามาใส่ตรงนี้ทำไม
อันไหนอะ
อันนั้นน่ะ
อะยังไงต่อ
เดี๋ยวด้วยน้ำตาไหล
ไม่หั่นเหรอ
หนูทำอะไรไม่ได้หรอกพี่
หั่นยังไงอะ
อันนี้จะเจ้มีทิชชู่ไปน้ำตาไหลเพราะหัวหอมหรือเปล่าเนี่ย
หัวมาเมนหัวหอม
เล็กไปปะ
โอ้ ไม่เล็ก
โอเคแล้ว
เออ
อันนี้มันบอกยังไงอะ
เอาอีกนะ
เออนั่นแหละลอกเปลือกไว้นั่นแหละเออถูกแล้ว
ของแท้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 
ถูกแล้ว
โอเค มีใครหั่นอันนี้เป็นบ้างไหม
น้ำหนึ่งหั่นเป็น
น้ำหนึ่งอยู่ไหน
ไม่ยังแกะไม่เสร็จเลยเนี่ย
จริงเหรอไม่
หั่นนั่นมะเขือเทศมะเขือเทศ
อะไร
ไม่ใช่ไม่ได้บอกมึง
โอเคโอเค อะไรก็ไม่รู้เรื่อง
เออ คนละเขาหัวหอม
ไม่เห็นรู้สึกว่ามันมีอะไรเลย
นั่นน่ะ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 
แล้วพริกนี่ต้องหั่นถึงไหนเนี่ย
หั่นหมดเลยหั่นหมดเลย
โอ้โหโคตรเผ็ดอ่ะ
กดวิ่ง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 กดแซ่ตึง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 ปัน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 
โคตรซิ่ง
อะไรต่ออ่ะ
มันเดือดแล้วมันเดือดแล้วมันเดือดแล้ว
กินหมดแล้ว
ว้ายเริ่มเดือดแล้ว
โยนไปสิโยนไปเลยโยนไปเลยเนี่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 ย
เฮ้ยลวกอันนี้ก่อน
อันนี้ก่อน
เนี่ยอันเนี้ยเนี่ยใช่ใช่
โอ้ยเพลงมันมาก ได้ยินปะ
โอ้
มันเกินอ่ะแม่
เนี่ยเนี่ยลูกชิ้นลูกชิ้น
ทำไมลูกชิ้นน้อยจัง
มีเอาใส่ก็ใส่ไปเป็นลูกเลยก็ได้นะ
ไม่ลูกชิ้นหั่นทำไม
กูไม่รู้น้ำหนึ่งหั่นนะ
ช่วยด้วยน้ำตาไหล
น้ำหนึ่งหั่น
โอ้
ก็ใส่ไปเป็นลูกก็ได้เอ้ยตกอีกแล้วมึงไม่ใช้ทรัพยากรสิ้นเปลืองจริงเลย
เฮ้ย ใส่ไปเลยเนี่ยลูกใหญ่ๆใส่ไป
ยัง
ยังเหรอ
โอ้เปลือกด้านนอกยังไม่หมดเลยพี่
อะไรต่อ
ลวกเส้น
แกะเหรอ
เออ
แกะยังไงอ่ะ
ก็เอาเปลือกมันออกเนี่ย พี่เด็ดผักชี
โอ้โห
พี่
อยู่ไหนอะ
เฮ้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 
เด็ดเอาแต่ใบเหรอ แล้วใส่ไหนอะ เด็ดใส่ไหนนี่ตรงนี้นะ
เปรียบตุด ระวัง วางตัวนี้วางตัวนี้
ตรงนี้
เออ
โอ้มันจะเป็นใบอย่างมีคุณภาพไหม
แกะยังไงอะ
ก็แกะเอาเปลือกออกเนี่ย อะไรกระมังอยากได้กระมัง
ใครอยากได้
ไส้กรอกอะไร ไส้กรอกไว้ไหน
อันนี้ต้องสับเป็นลูกเต๋าใช่ไหม
ใช่
ใช่ปะ
ไม่รู้
ไม่รู้
อะไรเป็น
สับลูกเต๋าเหรอ
เป็นแว่นหรือเปล่า
แว่นอะ
เป็นหมวกอะ
แล้วแต่จะกินแบบไหนก็ได้
เป็นไหม
แว่นไหม
เป็นไหม
อ่านไม่เป็น
ไม่เป็นไรมึงทำตามที่มึงอยากทำอ่ะ
โอ้ยใครให้กูมาเด็ดผักชีนี่ มันเป็นยังไงอยู่วะตอนนี้ป่นหรือยังอะผักชีป่น
เขียวนอกเขียวหมดแล้วแม่งเอ้ยถ้าใส่หมดแล้วอ่ะเส้นอ่ะ
รูดเลยรูด
ลูกชิ้นเอาขึ้นได้ยัง
ใจ
ได้เลยจะเป็นไหมได้เอาขึ้นแล้วนะ
โอเคเสร็จแล้ว เอาอีกเหรอเอาอีกไหม
โอเคมันบอกโอเค
อย่างนี้หรือ
มันบอกโอเคมันบอกโอเค
ผักชีนี่เขากินต้องมีก้านไหมอะ
บางคนกินก็มีบางคน
โอเคงั้นมีก้านเป็นหน่อยเนาะเพราะว่าไม่เห็นอะไรละ โอเคสอง
แว่นใหญ่มาก หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วเก็บมือเก็บมือไปเจ๊ เอาอันนี้ไปใส่ถังขยะ
ฮะ
เฮ้ยระวังเหยียบ
สองอันเลยนะ
เดินตรง เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวซ้ายขวาไม่ขวานี่ซ้ายไม่ใช่เอ้ยนั่นซ้าย
โอ้โห บอกทิศ
ซ้าย
แม่มาบอกซ้ายขวา มือจุ่มหม้อแล้ว โอเค thank you โอเค เรียบร้อยครับ
ไม่มี
เอาตาออกได้คือตอนนี้ตาแฉะไปหมดแล้วเพราะว่า ขำเลยน้ำตาไหล
อะไร น้ำหนึ่งมีอะไร
แก้ปัดตาไหมอ่ะ
แว่นแว่น แว่น อยากได้แว่นน้ำตาไหลน้ำตาไหลเช็ดทิชชู่เช็ดให้น้ำหนึ่ง เจเปิดตาแล้ว
เพราะว่าตาแฉะ
ตาแฉะ
เช็ดมีด
ไม่อุ้ยมีดจะจิ้มตาโอ้โห
เอาถ้วยใหญ่ๆมาดิ
ไปปิดตาปิดตาหยิบถ้วยปิดตาหยิบถ้วย เส้นได้ยัง
เส้นแบบ
ถูกต้อง
มึงจะพูดดัง
ถูก
ไม่ได้ปิดหู
เลิศ
คำโต๊ะคำโต๊ะ
ถ้วยนี้ใส่อะไรบ้าง
อันนี้ใหญ่สุดเหรอ
อะไรหนูไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่
เอา
ไม่ใช่
เอาวันนี้
เราจะเอาเส้นออกมา
ไอ้ยำอันนี้เลยไหม
ไม่เอาเส้นออกมา
อันนี้ใหญ่กว่าจะผัดอะไรเนี่ย
ยังจะทำน้
น้ำมีนิดเดียว
จะทำน้ำในนั้น หรือเทน้ำออกมาง่ายกว่า น้ำหายไปหมดเลย
น้ำไม่แค่นี้ไง ยำเลยไหม
ใส่น้ำเท
อ๋อต้องใช้น้ำเพิ่มเหรอ ทำไมใส่น้ำอ่ะ
นิดนึงนิดนึง ไม่ต้องต้มก็ได้ไม่ต้องต้มก็ได้มั้งหรือเปล่าหรือต้องต้ม มะนาวน้ำตาลน้ำตาล
มะนาว
มะนาวน้ำตาลน้ำปลา
หยิบไว้กูสิกูฟังไม่รู้เรื่อง
มะนาวน้ำตาลนั่นแหละบีบเข้าไป
ทำท่าหน่อย
เข้าไป
บีบ
ไม่ต้องต้มปิดไฟไป
กลางๆนี่
พอแล้วมั้งพอแล้วไหม
ใส่ขนาดไหน
พอแล้วพอแล้วพอแล้วไปเลย ไปเยอะๆเลยเปรี้ยวชิบหายเลยเมื่อกี้ อีกเหรอ
พอแล้วหวานแล้วเนี่ย
น้ำปลาน้ำปลาน้ำปลา
ตวงหน่อยไหม
เต็มกระบวย
ตามชอบ
พริกพริกพริก แล้วก็ใส่ผงนัวด้วยใส่
รักสาวส
ใส่ผงอร่อย
พร้อมออนิว
ใส่ผงอร่อยด้วย
เอาอันไหนบ้าง
เอาผงอร่อยรสหมูสับใส่ไปก่อนนิดนึง ครึ่งนึงก็ได้ครึ่งนึงเยอะไปปะเค็มปะเอาเท่าไหร่ก็ได้แต่อันนั้นด้วยหมายถึงน่ะ
ใส่อีกเหรอ
สีฟ้าน่ะสีฟ้า
อ๋อใส่สองอันเลย
ใช่ใช่แต่ทำไมมันสีเขียวอ่ะ ซิมเบิร์กซิมเบิร์ก
ให้หนูชิมเหรอ
จนท้องรักสาวสงสาร
อร่อย กินปะ
อร่อยจริงปะเนี่ย
อร่อยแล้วเหรอ
มันแบบ
ไม่เลี้ยงฉันแรก
รสชาติทุกอย่างเนี่ย
เลี้ยงฉันแรกมันเหรอ
ใส่น้ำตาลยัง
ไม่แก้ว เอาปาก เอาปาก มันก็อร่อยนะ อร่อยเพราะว่าผงนัวน่ะ
น้ำตาลนิดนึงไหม
เออ
นิดเดียว
แต่มันก็หวานอยู่นะ
หนูว่าสัมผัสแรกมันเปรี้ยวอ่ะ
ใช่ แต่มันมีความเป็นแบบเหมือนกินมาม่าต้มอ่ะ
อร่อยนะ
แต่ไม่รู้ว่าใส่แล้วมันจะจืดไหม
ผงมันเข้มข้นมากเกินอ่ะ
ไม่ได้ยินอ่ะ
มันเยอะเกิน
หรือเราลองเครื่องทั้งหมดใส่เครื่องลงไปก่อนเครื่องอ่ะ
เผื่อมีแบบว่าผักมันจะ
ไม่เอา
เออ
เพิ่มความนัว
ไม่มันแบบมันเข้มข้นจัดเข้มข้นจัดๆอ่ะ
ทุกอันเลยเหรอ เข้มข้นจัดๆก็มันเป็นเครื่องปรุงไงมันต้องใส่เส้นไง
ก็ใช่อะลองใส่เส้นใส่ทั้งหมด
เออ
อ่ะยำ sertist
ให้พี่แก้วชิมไหม
ตกใจโอ๊ย เกียร์อาปาก
ได้ได้ อ่า โอ้โหมันก็จริงแล้วมั้ง
แหกคอช้อนแหกคอ
ได้ไหม
ก็ได้นะ
เร็วเผ็กเร็วมันมาแล้วเนี่ย
เอาเส้นใส่เส้น
ได้ได้
ใส่เส้นไปเลย
เข้าคอ
ใส่หมดเลยนะ ได้ยินได้เหรอ ทำไหมอยากทำปะ
ให้พี่แก้วทำนี่ให้พี่แก้วทำ
ทำอะไรอ่ะ
เย้ยเอ้ยมันร้อนปะมันร้อนปะ เอ้ย เอ้ยเอ้ย
ยัง อย่าเพิ่งเทนะ
เอ้ ยเอ้ย เทน้ำลงไปด้วยเลยเทน้ำลงไปด้วยน้ำมันอะเทลงไปด้วย นะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ใส่ไปด้วย
ใส่ไปด้วยเหรอ
ใส่เออ หนูเทเลย
เฮ้ยอะไร
เท เท
ฉันเหรอบอกใครเนี่ย
ให้พี่แก้วทำเหรอ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะช่วยจับมือเลยดิเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเออเออบ้า อะไรขอถอยมือไปหน่อย
เทนะ
เออเนี่ย ค่อยๆค่อยๆอย่าเพิ่งคว่ำอย่าเพิ่งคว่ำ สุดยอดสุดยอด
เย้
ยอด
เย้
เออ
โอเค
โอเค
ขอเตรียมตัวไปจัดจานก่อนนะคะ
ดีใจมากเสร็จแล้ว
มาซิมดิมาซิม แบบสดอ่ะ
จริงๆพริกมันต้องตำๆป่ะใช่หรอ
มันน่าใช่มันน่าจะต้องผสมกันอะพริกตำกับพริกดอง เองนี่ก็เหมือนตีต้มมาม่าแล้วเนี่ย
ต้องให้ Namneung ชิมเมื่อกี้น้ำหนึ่งไม่ได้ชิม
เมื่อกี้มันก็ได้นะ ก็เปรี้ยวๆแต่แค่ว่ามันอาจจะไม่ได้ถึงรส
มันก็เป็นไง
มันมาทีหลังอะ
อะไรอะไรมา
รสชาติมันมาทีหลัง
ความแรงอะเหรอ
มันขนลุกทีหลัง
หรือเพราะว่าเส้นเราเยอะไปปะ
แค่ว่าเครื่องเรามันไม่ถึงแบบเขาเรียกว่าอะไรเครื่องปรุงหรือว่า
เราปรุง
แบบ
กับเผ็ดเนาะ
แต่มันก็เปรี้ยวๆเผ็ดมันก็แซ่บๆถ้าแบบว่าอยากกินอะไรแซ่บๆแล้วแบบทำเองที่ห้องอะ
ก็พอกินได้ ไส้กรอกอร่อยมาก
เด้งปะ มันแบบ
มันมีรสชาติ
ถือว่าสรุปว่าคือกินมาคือชมให้กรอกเหรอ
ไส้กรอกที่ไม่ได้ผ่านการปรุงอะไร
ก็ไม่เหมือนยำที่เคยกินแต่ว่าก็กินได้
มันอาจจะต้องมีเครื่องเยอะกว่านี้แบบพวกน้ำสต๊อกน้ำอะไรอ่ะแต่เราแค่ไม่ได้มีแล้วเราก็ไม่ได้มีแบบพวกเครื่องปรุงอื่นๆแบบ
เหมือนยำโรงเรียน ไม่เราอาจจะ ติดปลาร้าก็ด้วย
ผงนัว
ติดแบบยำปลาร้าปลาร้าจบเลย
ถ้าใส่ปลาร้าคือจบนะ
ก็แซ่บนะคะ
แต่มันก็เหมือนยำอยู่นะ แต่แค่
เป็นยำแบบเดี๋ยวนี้มีร้านยำหลายชนิดมาก
แต่ถ้ามันรสชาติมันลอยๆ
มันน่าจะคลุก
เป็นยำที่แบบ
ไม่จัดจ้านเท่ายำที่เรากินปะ
อืม
ลูกชิ้นอร่อยสรุป
ไส้กรอกอร่อยจริง
จริง ไส้กรอกไก่ลมควัน
ยังเหลืออยู่หลายอันเลยไปเวฟกิน เป็นกิจกรรมที่ดีหรือไม่
ก็เป็นแบบนี้เป็นกิจกรรมสานสัมพันธ์ที่ดีเหรอ
ใครรู้สึกว่าชีวิตง่ายเกิน
ก็ลองทำแบบนี้กับเพื่อนดูนะคะ
ใครอยากให้ลองทำอะไรอีก
เมนูอื่นๆ
ใช่แล้วก็บอกสูตรมาด้วยนะคะว่าอันนี้1ช้อนเราไม่เคยตวงไม่เคยอะไรอย่างนี้เลยตั้งแต่ของหวานและของคาวเลยเว้ย ถูกรอบหน้ามันจะดีขึ้นค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ
ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด
ไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ
กด subscribe